ฉันบอกว่าไม่รับก็คือไม่รับ ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
ป้าขอร้องแล้วนะจ๊ะช่วยป้าหน่อยเถอะจ้ะจะตำแหน่งไหนป้าก็ไม่เกี่ยงเลยจ้าขอแค่มีงานให้ป้าทำก็พอนะจ๊ะนะจ๊ะป้าขอร้อง
โอ๊ย บอกว่าไม่รับก็คือไม่รับไง เซาซีอยู่ได้ อายุก็เยอะแล้ว รับเข้ามาป้าจะไปทำอะไร น่าจะไปเป็นภาระคนอื่นเขาเปล่าๆ
ไม่นะจ๊ะป้าไม่เป็นภาระใครแน่นอน ป้าแก่แค่อายุแต่ร่างกายป้ายังไหว
จะพูดอะไรก็ให้มันดูน่าเชื่อหน่อยได้ไหมป้า ไป ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนนะ ไปสิป้า คนอะไร ดื้อด้านจริงๆ
เป็นไงบ้างจ๊ะแม่
ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละลูก <sighs> แม่ล่ะได้ยินจนชินแล้ว อายุเยอะเกินรับไปไม่รู้จะทำงานให้เขาไหวหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่ ค่อยไปหาสมัครงานที่อื่นก็ได้ สมัยนี้งานมีเยอะแยะ เดี๋ยวมันก็มีที่อื่นเปิดรับสมัคร นะ
แล้วหนูก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่จะหาเงินมารักษาหนูให้ได้
กินข้าวกันจ้ะ ไม่ต้องขยันมากก็ได้ป้า เดี๋ยวจะหมดแรงก่อนเลิกงานเอา
ป้าก็ทำรอหนูมานั่นแหละ ขอบใจหนูมากนะวา
เรื่องอะไรจ๊ะ
ก็เรื่องที่หนูช่วยให้ป้าได้เข้ามาทำงานที่นี่ไง
ไม่เป็นไรจ้ะป้า เห็นคนเดือดร้อน ถ้ามีอะไรช่วยได้ หนูก็อยากช่วย
หนูนี่จิตใจดีจังเลย ช่วยเหลือแม้กระทั่งคนแปลกหน้า คนแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนใครๆก็เอ็นดู
โห ป้าแกล้งชมหนูปะเนี่ย
ป้าพูดจริง
พูดอวยกันเข้าไปเถอะ คอยดูนะ เดี๋ยวป้านี่จะสร้างความเดือดร้อนให้เธอว่า ถึงตอนนั้นจะมาเชื่อคำพูดของฉัน มันก็ไม่ทันแล้ว
ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ หัวหน้าไม่ต้องห่วง
ให้มันจริงอย่างที่พูดก็แล้วกัน แค่ตัวคนเดียวยังจะเอาไม่รอด ชีวิตเธอมันน่าเบื่อนักหรือไง ถึงได้รับป้านี่มาเป็นภาระ
ป้าเขาไม่ได้เป็นภาระนะคะ ตั้งแต่ป้าเขาเข้ามา งานฉันก็เบาลง ฉันไม่เคยรู้สึกว่าป้าเขาเป็นภาระเลยสักครั้ง หัวหน้านั่นแหละค่ะ ช่วยพูดกับป้าเขาดีๆบ้างได้ไหมคะ
ฉันไม่ได้นับว่าเป็นญาติส่วนไหนนี่ ทำไมฉันต้องพูดดีด้วย แล้วป้าก็อย่าคิดว่าอายุเยอะแล้วจะอู้งานได้นะ แพ็คของล็อตล่าสุดที่ลูกค้าสั่งมาให้หมด ถ้าไม่หมดก็ไม่ต้องกลับบ้าน ว่าไง ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะรีบแพ็คให้นะคะ
ป้า
ดี
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะป้า เดี๋ยวหนูอยู่ช่วยเอง
อ้าวกินเยอะๆนะลูก
ขอบคุณค่ะ แล้วแม่ไม่กินเหรอ
ไม่เป็นไร แม่ยังไม่หิว เดี๋ยวแม่มานะ
จ้ะ
อ้าวหนูวานี่เองป้าก็นึกว่าใคร
พอดีวันนี้หนูทำผัดกะเพรากับไก่ทอดนะจ๊ะ ก็เลยเอามาฝาก
โหยขอบใจนะจ๊ะ เออนี่ป้ากำลังกินข้าวอยู่พอดีไปกินด้วยกันสิ
พอดีหนูมีธุระนะจ๊ะป้า แค่แวะเอากับข้าวมาให้ป้าเฉย
โอ้โห ขนาดมีธุระยังอุตส่าห์มีน้ำใจเอามาให้ป้าอีกขอบใจหนูมากนะจ๊ะ แต่ถ้าครั้งหน้าหนูว่างมากินข้าวกับป้านะ
ๆจ้ะป้า งั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีลูก
เข้าใจดีจังเลยเนาะแม่ คอยช่วยเหลือพวกเราตลอดเลย
ใช่ ถ้าแม่มีโอกาสแม่ก็อยากตอบแทนวาเขาบ้าง
โรงงานจะปิดตัวลงเพราะขาดทุน มีผู้มาเซ้งต่อแล้ว จะส่งผลให้พนักงานบางส่วน ต้องถูกเลิกจ้าง นี่ฉันกำลังจะตกงานเหรอเนี่ย ไม่ คนที่จะต้องออก อาจจะไม่ใช่ฉันก็ได้
หัวหน้าครับ เจ้าของโรงงานคนใหม่มาแล้วครับ
ฉันต้องทำให้เจ้าของโรงงานคนใหม่ชอบฉันให้ได้
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อหยกนะคะ เป็นหัวหน้าของที่นี่ ถ้ามีอะไรให้หยกช่วยบอกได้เลยค่ะ เพราะเราน่าจะได้ทำงานด้วยกันอีกนาน
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันคือเจ้าของคนใหม่ของที่นี่ แล้ววันนี้ฉันก็จะมาคุยเรื่องพนักงานที่จะได้อยู่ต่อ คนที่ได้อยู่ที่นี่ต่อ ก็คือ คุณวาค่ะ
ทำไมถึงเป็นเยวาแทนที่จะเป็นฉันคะ คุณเพิ่งเข้ามาจะรู้ได้ยังไงว่าใครดีไม่ดีใครเก่งไม่เก่ง
รู้สิ
ป้าจุ๋ม
ป้า นี่บอกนะว่าป้าคือ
ใช่ นี่คือลูกหมู ลูกสาวของฉันเอง
ที่ผ่านมา โรงงานนี้ช่วยฉันกับแม่ไว้ วันนี้ฉันหายดีแล้ว ก็เลยอยากจะกลับมาช่วยที่นี่บ้าง
คุณป้าจุ๋มคุณลุงหมูคะ หยกอยากจะขอโทษและขอโอกาสให้หยกได้ทำงานที่นี่ต่อได้ไหมคะ ถ้าคุณให้โอกาสหยกหยกจะทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันว่า คุณคงไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่
คุณป้าจุ๋มคะ
ฉันคงไม่มีโอกาสให้เธอหรอก เพราะตอนที่ฉันขอโอกาส เธอไม่มีโอกาสให้ฉันเลย อายุเธอยังน้อย ออกไปหางานที่อื่นทำเถอะ อ้อ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วยล่ะ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น
คุณวาคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันกับแม่มาโดยตลอด โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันยินดีซะอีกที่การช่วยเหลือของฉันมันส่งผลดีต่อพวกคุณ
ขอบใจนะลูก หนูว่า
ค่ะป้าจุ๋ม
ทำไมถึงเป็นฉันคนเดียวที่โดนไล่ออกเนี่ยแล้วฉันจะไปหางานที่ไหนทำได้ สมัยนี้งานยิ่งหายากๆอยู่
ที่สั่งไว้ได้หรือยังคะป้าจุ๋ม
อ้าวคุณบีมสวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
ป้าจ๊ะ หนูขอข้าวกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ ข้าวเหลือก็ได้จ้ะ หรือว่าป้าจะให้หนูทำงานแทนค่าข้าวก็ได้นะจ๊ะ
จะเอาของเหลือไปให้คนกินได้ยังไง เอานี่ เอาของป้าไปกินก่อน ป้าเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลย
ขอบคุณจ้ะป้า ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
จ้าจ้าไปนั่งก่อนไปลูกไป
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้า ทำไมถึงติดคุกล่ะ ไปทำอะไรผิดมาเหรอ
หนูรับผิดแทนแฟนนะจ๊ะ แฟนหนูเขาโกงเงินโรงงาน แต่หนูดันโดนจับซะเอง ทั้งที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แล้วนี่แฟนรู้หรือยังว่าเราออกมาแล้ว
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยจ้ะ แฟนหนูเขาลาออกจากโรงงานที่เก่า เบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยน แล้วก็ย้ายห้องเช่าหนีไปแล้วด้วย ตอนนี้หนูไม่เหลืออะไรแล้วล่ะจ้ะ
โถโถโถ เวรกรรมจริงๆอายุก็แค่นี้ยังมีประวัติติดตัวอีก คงหางานยากแน่ๆ เอางี้มาเป็นลูกจ้างช่วยงานที่ร้านป้าเดี๋ยวป้าให้เงิน
จริงเหรอคะป้า
จริงสิป้าจะโกหกทำไมล่ะ แต่ป้าก็ไม่ได้มีเงินให้มากมายหรอกนะ ป้าแค่อยากช่วยหนู
ได้จ้ะ เท่าไหร่ก็ได้จ้ะ ขอแค่มีงานทำ มีข้าวกิน หนูไม่เอาค่าแรงก็ได้จ้ะ
แบ๊ก
ผมซื้อขนมมาฝากร้านที่คุณชอบทานไงผมเลือกมามีแต่ของโปรดคุณทั้งนั้นเลยนะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย จำได้ด้วยว่าบีมชอบอะไร
แฟนผมชอบอะไรผมก็ต้องจำได้อยู่แล้ว เออบีมครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องที่สนใจอยู่อยากให้คุณลองลงทุนกับบริษัทเพื่อนผมดู ไตรมาสที่แล้วเนี่ยมันได้เงินเข้ากระเป๋าเกือบ10 เท่าของที่ลงทุนไปเลยนะ
หรอ หืมน่าจะกำไรดีนะเนี่ย แถมเราจะได้ขยายฐานลูกค้าด้วย แล้ว มันต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
ลงทุนขั้นต่ำ1 ล้าน
หืม ขั้นต่ำก็ล้านหนึ่งแล้วหรอ งั้น บีมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะจำนวนเงินก็ไม่ใช่น้อยๆทำการลงทุนแบบนี้เราต้องคิดให้มาก
ได้ครับแต่ถ้าบีมตัดสินใจได้แล้วรีบบอกผมเลยนะ กินข้าวต่อเถอะ
ๆอืม ป้าจุ๋มเอาเหมือนเดิมจานนึงค่ะ
ได้เลยค่ะคุณบีม เออคุณบีมคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ บอกบีมาได้เลยนะ
นี่วาจ้ะ เป็นเด็กในร้านป้าป้าให้มาช่วยล้างจาน
ดีค่ะ
ป้าสงสารก็เลยอยากฝากฝังให้คุณบีมช่วยหางานให้วาทำหน่อยนะคะ
อ๋อ คนนี้นี่เอง หนูจำได้แล้วค่ะ คนที่ใส่ชุดนักโทษวันนั้น แต่ หนูคงรับไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขามีประวัติ
แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะคะ เขาแค่รับผิดแทนแฟนที่โกงเงินบริษัท ช่วยวามาหน่อยเถอะนะคะ ให้มันทดลองงานก่อนก็ได้ ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยส่งคืนป้า ป้าขอร้องเลยนะคะ
ป้าจุ๋มคะ ก็ได้ค่ะ หนูจะรับวาเข้าทำงาน พรุ่งนี้เธอก็มาเริ่มงานกับฉันได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะคุณบีม ป้าจุ๋ม หนูขอบคุณป้าจุ๋มมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยเหลือหนู
บีไปคิดดูแล้วมันก็คุ้มที่จะเสี่ยง ลองดูก็ไม่น่าเสียหายอะไร แล้วอีกอย่างก็คนกันเองด้วย ถ้าเป็นเพื่อนแบ็คบีมก็สบายใจ
ที่รักคิดถูกแล้วแหละที่ตัดสินใจแบบนี้ ที่รักไม่ต้องกลัวเงินที่เสียไปครั้งนี้จะสูญเปล่านะ ผมเนี่ยแหละจะเอากำไรคืนมาให้ที่รักแบบเป็นกอบเป็นกำเลย ผมต้องรีบไปหาลูกค้าแล้วงั้นผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะคะ
ไม่ต้องมายุ่งเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
พี่แบ๊ก
ว้า เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วที่ฉันต้องติดคุกเพราะใครล่ะถ้าไม่ใช่เพราะพี่ พี่หลอกฉัน แล้วก็โยนความผิดที่ตัวเองทำมาให้ฉัน
ตอนนั้นเป็นใครมันก็ต้องเอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละ เธอนั่นแหละที่ไม่ฉลาดจนโดนหลอกจะมาโทษฉันคนเดียวก็ไม่ได้เธอต้องโทษความโง่ของตัวเองด้วย
พี่มันเลวจริงๆ พูดออกมาได้ยังไง ความผิดเดียวที่ฉันมี คือคิดผิดที่มาคบคนอย่างพี่
อยากจะว่าอะไรก็เชิญ ตอนนี้ฉันไม่แคร์เธอแล้วเพราะฉันมีแฟนใหม่ที่เป็นถึงเจ้าของโรงงาน
คุณบีมเหรอ
ใช่ คนนี้นะหลอกง่ายกว่าเธออีกนะ ฉันจะบอกให้
คุณบีมเขาเป็นคนดี ไม่สมควรต้องมาเจอคนเลวๆแบบพี่ ฉันจะไปฟ้องคุณบีม คุณบีม
บีม
จริงเหรอวะ ที่แบ็คคือแฟนเก่าของเธอ คนที่โกงบริษัท จนทำให้เธอต้องติดคุก
จริงค่ะคุณบีม ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ฉันต้องติดคุก ฉันไม่คิดเลย ว่าเขาทำกับฉันขนาดนั้นแล้ว ยังจะกล้ามาหลอกคนอื่นต่ออีก แค่ด่าว่าเลวคงจะน้อยไปด้วยซ้ำ
บีมฟังผมอธิบายก่อนนะมันไม่ใช่อย่างที่วาพูดเลยเขาใส่ร้ายผม วาเขาไปลงทุนกับคนอื่นแล้วโดนโกงเขาก็เลยจะโยงความผิดให้ผม คุณห้ามเชื่อเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันไม่อยากฟัง ยิ่งฟัง ฉันก็ยิ่งเห็นท่าแท้ของคุณ
บีมผมขอโทษผมสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่าเอาเรื่องผมเลยนะ
เก็บคำพูดของคุณ ไว้พูดกับตำรวจเถอะ ฉันจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด ทั้งเรื่องของฉัน แล้วก็เรื่องที่คุณเคยทำกับวาด้วย
ตำรวจ บีมผมขอร้องนะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะผมไม่อยากติดคุกผมไม่อยากลำบากกับบีม บีมพูดอะไรกับผมหน่อยสิ
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะ หนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง